คุณหมอไว้คะ เดียนเห็นนะคะหมอดูหลายๆคนน่ะเขาก็จะชอบศึกษาวันเดือนปีเกิดของพระเอกนางเอกคนในวงการบันเทิงเซเลบริตี้อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ทำนายอยู่ยืดท้องแน่แต่งแน่เลิกเตียงหักขาหักแน่เดือนนี้อะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
หมอไว้คะดูกับเขาบ้างไหมคะ
ก็มีคนให้ดูบ้างนะครับผมครับผมมีครับ
เหรอ เดียนไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านค่ะคุณหมอไว้คะ
ครับผม ถามเลยใช่ไหมครับ <laughs> จริงๆถามว่าเรื่องของ
มีใครจะเตียงหักไหมคะช่วงนี้ อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะเดียนไม่ชอบแต่เพียงแค่เดียนอยากทราบเท่านั้นเองว่าคุณหมอพอทราบใช่ไหมคะ
ไม่ยุ่งนะครับผมไม่ยุ่งนะ ครับ ครับผม พอครับ
มีใครจะเตียงหักเดียนขออักษรย่อก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เดียนไม่ละลาบละล้วง
บอกได้เหรอฮะ บอกได้เหรอครับ
ได้อักษรย่อว่าคนเยอะแยะไป
จริงๆเตียงหักนี่คิดว่าน่าจะมีข่าวที่ดังๆออกมาว่าแบบเหมือนดารามีการเปลี่ยนคู่นะครับหรือว่า ไปเจอคู่ใหม่ๆจากเลิกจากคนเก่าเจอคนใหม่คราวนี้เดี๋ยวก็ต้องเลิกกัน อีกนะครับผม
มันก็เป็นเรื่องปกติไหมอ่ะ
อาจารย์ ปกตินะครับผม
ก็เขายังไม่เจอคู่ที่ถูกใจก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ก็เปลี่ยนได้ใช่ครับ
มีคนเขาบอกว่าเนี่ยเขารู้จักชื่อคุณหมอไว้ก็ช่วงที่องค์พระพิฆเนศกับท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับ
กำลังเป็นแฟชั่นเด่นใช้คำนี้นะคะคือมีคนสนใจให้การเคารพบูชา
ครับ
แล้วก็ศาสตร์และเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ทั้งสองเนี่ยเป็นที่แพร่หลายให้คนเคารพนับถือมากขึ้นเขาก็เลยบอกว่าหมอไว้สองคนก็ติดกระแสองค์พระพิฆเนศกับท้าวเวสสุวรรณดังไปด้วยหมอว่าไงอ่ะดูไม่ค่อยดีนะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผมจริงๆเนี่ยผมบูชาองค์พระพิฆเนศกับท้าวเวสสุวรรณมาตั้งแต่ก่อนที่เป็นกระแสแล้วผมบูชามานานเลยนะครับเราต้องบอกว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ยเป็นองค์เทพที่ช่วยในเรื่องความสำเร็จในเรื่องการงานคือเหมือนแบบว่าคนที่จะได้ความสำเร็จจากองค์พระพิฆเนศจะต้องทำจะต้องแบบตั้งใจทำงานตั้งใจศึกษาเล่าเรียนก็จะได้พรตามนั้นนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมมีประสบการณ์จริงๆเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งผมไปนำองค์พระพิฆเนศนะครับมาตั้งไว้บนโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ผ่านไปวันหนึ่งอะครับมีผู้ใหญ่ติดต่อมาแล้วผมก็ได้งานใหญ่ๆโดยที่ผมแบบรู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังแต่ว่างานได้มาโดยที่ฟุกจริงๆครับหลังจากนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าศรัทธาองค์ท่านมากๆบูชาไปเรื่อยๆก็เริ่มเห็นผลแต่เกิดจาก action ที่เราทำงานด้วยจริงๆจังๆนะครับก็ได้ตามนั้นเรื่องงานครับ
ค่ะ ค่ะอันนั้นก็คือทำด้วยตัวเอง
ครับผม
นะคะทีนี้เดียนต้องถามนิดหนึ่งสิคะคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ก็มีความหลากหลายองค์พระพิฆเนศกับองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์นี้แตกต่างกันบางคนก็ไม่มีความรู้ก็เทพเหมือนกันแหละจะรู้ไหมบางคนก็บอกว่าจะต้องไปอะไรนะไหว้เท้า
ครับ ท้าวเวสสุวรรณ
ไม่ใช่เท้ามูรติตรี
ท้าวพระตรีมูรติ
เพื่อจะขอแฟนอะไรอย่างเงี้ยเดียนมีความรู้สึกว่าแต่ละองค์เทพหลากหลายไปหมด
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
ทั้งสององค์เนี้ยค่ะเราจะต้องมีวิธีการบูชาแล้วก็เลือกบูชาอย่างไรคะ
ครับผม ครับ ก็จริงๆจริงๆค้าขายนะฮะ
ค้าขายเอาค้าขาย